เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองห้า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชปลุกกระแสอนุรักษ์จัดงานวันสัตว์ป่าและพืชป่าโลกชูแนวคิดการเงินสำหรับการอนุรักษ์สัตว์ป่าและพืชป่าลงทุนเพื่อปกป้องมนุษยชาติและโลก ยกระดับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของไทยสู่เวทีโลกจัดงานวันสัตว์ป่าและพืชป่าโลก World Wildlife Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Wildlife Conservation Finance Investing in People and Planet หรือการเงินสำหรับการอนุรักษ์สัตว์ป่าและพืชป่าลงทุนเพื่อปกป้องมนุษยชาติและโลก โดยมีดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานเปิดงานเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยและของโลกด้วยการบอกเล่าถึงความสำคัญของทรัพยากรเหล่านี้ไปยังคนรอบข้างร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์หรือสนับสนุนโครงการต่างๆตามความเหมาะสมเพื่อส่งต่อทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์สู่คนรุ่นหลังต่อไป ทางด้านนายอรรถพล เจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวว่าวันสัตว์ป่าและพืชป่าโลกเกิดขึ้นจากข้อเสนอของประเทศไทยในการประชุมภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือ CITES ครั้งที่ สิบหก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ กรุงเทพมหานครโดยเสนอให้วันที่ สาม มีนาคมของทุกปีซึ่งตรงกับวันลงนามรับรองอนุสัญญา CITES เป็นวันสัตว์ป่าและพืชป่าโลกการจัดงานในปีนี้ประกอบด้วยสองส่วนสำคัญได้แก่กิจกรรมด้านวิชาการการเสวนาและนิทรรศการให้ความรู้ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติจากหน่วยงานพันธมิตรและผู้สนับสนุนกว่า ยี่สิบ แห่ง กิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของสาธารณชนอาทิการประกวดงูบอลไพทอนสวยงาม ซึ่งนำมาจัดแสดงหลากหลายลวดลายและการแสดงผลงานจากการประกวดภาพวาดสัตว์ป่าและพืชป่าในบัญชี CITES ที่มีเยาวชนส่งผลงานเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ชิ้นสะท้อนพลังและความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ต่อการอนุรักษ์นอกจากนี้กรมอุทยานยังได้จัดกิจกรรมมอบรางวัลประกวดภาพวาดมอบเข็มพิทักษ์ทรัพยากรป่าไม้กิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัลและกิจกรรมสำรวจสัตว์ป่าเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและความตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้กับผู้เข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน
ครับเนื่องในวันนี้ก็เป็นวันสัตว์ป่าพืชป่าโลกนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนรณรงค์พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่าครับหนึ่งก็คือเราเลิก เลิกทานเนื้อนะครับจากสัตว์ป่าทั้งหมดนะครับเรามาช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับเลิกตัดไม้ทำลายป่านะครับเรามาช่วยกันรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่เราเนี่ยครับ ในส่วนของเจ้าที่ของเราที่ดำเนินการตรงนี้เนี่ยเราทำอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับด้านการบังคับใช้กฎหมาย ด้านการประสานงานขอความร่วมมือนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมว่าเรามาช่วยกันดีกว่านะครับ ผมเนี่ยไม่อยากจะจับนะอยากจะขอความร่วมมือแล้วเรามาทำงานด้วยกันครับ การอนุรักษ์เนี่ยก็คือการที่จะให้ทรัพยากรธรรมชาติมันคงอยู่แล้วนะมันมันมันไม่ต้องแปลเลยนะ การอนุรักษ์เนี่ยเราความหมายและความต้องการเป้าหมายของการอนุรักษ์ก็คือการรักษาทรัพยากรธรรมชาติรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นคือ แล้วก็ถ้าสิ่งแวดล้อมดีธรรมชาติสมบูรณ์นะครับมันก็จะไปโยงกับเรื่องของภาคเศรษฐกิจธุรกิจในด้านการท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลังจากนี้มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องโลกร้อนนะครับเรื่อง climate change เรื่องคาร์บอนเครดิต มันก็จะไปผูกโยงเรื่องของธุรกิจเรื่องของเศรษฐกิจนะครับซึ่งมันต้องไปด้วยกัน เรื่องผมบอกแล้วครับว่า แนวนโยบายของเราคือเรา การอนุรักษ์เนี่ยการพัฒนาเนี่ยต้องไปควบคู่กันอย่างสมดุลนะ ถ้าจะพัฒนาก็ต้องอนุรักษ์ด้วยต้องคืนความสมดุลให้ธรรมชาติด้วยนะครับถ้าทำด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับเหมือนกันที่ก็บอกบางอย่างอะไรที่มันมากเกินมันก็เป็นผลลบนะเกือบทุกอย่างในโลกนี้แหละ ความพอดีครับอยู่ที่จุดที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด เหมือนท่านเหมือนพระพุทธเจ้าท่านบอกไงตึงไปก็ ไม่ดี หย่อนเกินไปก็ไม่ดีแล้วก็เอากลางๆครับดีที่สุด ทำให้ครับว่าพัฒนาต้องควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ บนพื้นฐานของความสมดุลครับขอบคุณมากครับ